ตื่นตื่นนี่มันเครื่องบินอย่าหลับตื่น
กัปตัน คือเออตำรวจครับช่วยผมด้วยครับกัปตันผมหมดสติครับและผมก็เจอตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้ติดติดติด
สวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วกัน
ผมต้องการความช่วยเหลือครับ ผม ผมกัปตันของผมหมดสติ ไม่ต้องกังวลคุณอีกไม่นาน
เรื่องเราโอเค
รูปรูปเรือเราก็หมดสติ รูปเรือเขา
ถึงแล้วเอง
เอ้ยฉันหาที่เจอเลย
จุดจุดจุด
เย่ฉันอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยบ้านมาตัดคอฉัน
คิดเราคิดใครสักคนหนึ่งต้องไปนั่งข้างกัปตัน คิดจะไปนั่งไหม
ตะวัน ตะวันไปนั่นเลย
แต่ว่า
ตะวันขับเครื่องบินเป็นปะ
ไม่เป็น
เอางั้นเดี๋ยวฉันเป็นนั่นเอง ฉันเคยขับมอไซค์
มอไซค์ไม่เหมือนเครื่องบินนะคิน
เอา เอาเหรอ เพื่อน ขอบานหน้าจอหน่อย
อย่าบังอย่าบังแต่ทุกคนฉันทำได้ฉันทำได้ ฉันแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันได้ไง
ตะวัน
ที่อย่าบังนี่หนูจะลอง
เออฉันไปดีกว่า อดไปไอ้ผีชั่ว
ว้า อยู่ที่ไหนสักแป๊บ
ไปกินยาไหม อดไป
จุดจบเอ้ย เดี๋ยวโชคชะตาของแกถูกเขียนไว้แล้ว
ใครเขียนอ่ะ ขออ่านหน่อยดิ
โอกาสสุดท้ายที่รัก เออา พังเครื่องนี้ และเราจะ
ตะวัน เราไม่อยากให้นายตาย
นี่จะไม่ใช่นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่แกเห็นฉันแล้วนะ
ไม่ตะวันเอ้ามันหายไปไหนแล้ววะ
มันเลือกที่จะไม่ฆ่าฉันว่ะวู้ แต่แต่
แล้วทำไมมันไม่ฆ่าตะวันวะโอ้เสียดายเว้ย
ความมันหายแล้วแต่ มันหมายความว่าไงที่นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ ฉันพวกเราจะเห็นนายก็หมายความว่าไงอ่ะ
จะบอกนะว่า
ใครสนล่ะตอนนี้เรารีบไปหาทางก่อนไงไปเรื่อยๆฉันฉันกำลังจะอ้วกแล้วเนี่ย
เย่โอ้ยตดน้ำเหรอ เฮ้ย
จริง
โอ้ย ฉันยังไม่ได้กิน เค เอฟ ซี เลยว่ะ เดี๋ยวไปสั่นเอง
โอเคสั่ง เค เอฟ ซี ได้เลยเราถึงบ้านแล้ว
เยอะไปออกกันโอ้ย